คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกกี้หวานเจี๊ยบนะ คุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กันที่หน้าเกมนี้ เกมสาวถ้ำหรือสาวถ้ำ Attack นะคุณผู้ชม ตารางการจ่ายของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ละให้ดูแบบรวดเร็วไปเลย เพราะว่าก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมมันคล้ายๆกันหมด วันนี้เดี๋ยวมุกจะพาไปซื้อ free spin ก่อนอื่นขอหมุนสักหน่อยก่อน กดเทอร์โบไปเลยละกัน หมุนให้ดูก่อนนะคุณผู้ชมว่าเกมมันจะเป็นประมาณนี้แหละ จริงๆไม่ใช่เลยหรอกมันเป็นสูตรของเรา <laughs> ส่วนของเราคือเราจะหมุนสักพักแล้วเราค่อยไปซื้อ free spin กันนะ เอาเฮ้ย นี่คูณ3แล้วนะ โอ้โห บวกมาทางหน้าอย่างนี้เลยเหรอ เอ้ย ต้องอย่างนี้ ตัว A แถวแรกลูก โอ้โห วายมาอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชม love เลย สีม่วงต่อเลย อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ โอ้โห เนี่ย หมุนไม่กี่ครั้งเองอ่ะคุณผู้ชม รางวัลก้อนโตแล้วว่ะรางวัลก้อนโตบวกมัด โอ้โห 10,400 ก็บ้าแล้ว 14,000 เรานี่ก็ชอบเล่นมุกอยู่เรื่อย <laughs> โอ้โหค่ะ ตัวเคแถวแรก โอ้คุณผู้ชมแล้วบวกมายาวๆอย่างนี้เนี่ย คอมโบรัวๆมาก เฮ้ยเกมนี้ดีนะ เอาดีๆ เอาดีๆ จริงๆนะเกมนี้พี่ๆเขาขอกันเข้ามานานมากๆแล้วคุณผู้ชม แต่หมูก็ไม่ได้เล่นให้ดูสักที วันนี้ก็มาจัดให้ตามคำขอแล้วเนาะ ตัวคิวแถวแรก โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวหมุนกันไปสักหน่อยก่อนนะคุณผู้ชม นี่ ต้องอย่างนี้ ตัวเจ โอ้โห ทั้งแผ่น ตัวคิวต่อเลย อย่างนั้นแหละ สีเขียวลูก โอ้โห สีเขียวไม่มาเลยแถว2ขาดไปเลย จริงๆ scatter เขาก็มาให้เราเห็นบ่อยอยู่นะคุณผู้ชม จริงๆ ถ้าเข้าเลยโดยที่ไม่ต้องซื้อ free spin นี่ก็แอบดีนะ แอบดีขึ้นมาแล้วบ้าง <laughs> ร้องอะไรอ่ะ ตัวเจไปเลยอย่างนั้นแหละจ้า ไปต่อคอมโบรัวๆ อู้หมดแล้ว นี่ นี่ โอ้โห ตัวเคค่ะแถว3นี่คือเชียร์มันมากคุณผู้ชม โอ้ แล้ววายลงมาไม่มีการจ่ายอ่ะ อะไรเนี่ย โอ้โห เลข10มาทั้งแผง โอ้ นี่คือเราก็บวกกันมาเรื่อยๆอยู่นะเนี่ยคุณผู้ชม ว่าไม่ได้ นี่ หมุนกันไป อู้บวกมา 1,300 ไปกันต่อนะคุณผู้ชมจริงๆวันนี้เราค่อนข้างที่จะพกทุนมาหนาพอสมควรเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า คลิปไฮโลคุณผู้ชมที่เราเล่นไปใช่ไหม มันแบบเกินความคาดหมายมากมันก็เลยทำให้เราแบบว่า มีทุนในการทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูนะ นี่อู้ทั้งแผ่นอีกแล้ว บวกเก่งบวกกดมันบวกโหดมันกดใคร <laughs> บวกกดเลยบวกโหดมันกดใคร รางวัลก้อนโตบวกไปอีก 9,200 คุณผู้ชม โอ้ โอ้โห อย่างนั้นเลยตัวเคจ้ะไปต่อ ตริง ตริงโอ้จริงๆแล้วคุณผู้ชมจริงๆเราบวกมาขนาดนี้ free spin อย่างเงี้ย อาจจะไม่ซื้อให้ดูก็ได้ปะหรือยังไง <laughs> อะไรทำให้กลายเป็นคนสองจิตสองใจ โอ้โห ไปต่อ 1,600 โอ้โหบวกมาอย่างเยอะเนี่ยคุณผู้ชมเราได้ตัวแพงด้วยเฮ้ย ตัวสีชมพูเมื่อกี้ เห็นใช่ไหม คุณผู้ชมเห็นใช่ไหม เห็นเหมือนเราไหม เฮ้ยบวกมา 32,800 คุณผู้ชม โอ้หมุนไปก่อนอีกหน่อยนึงแล้วกัน เฮ้ย ไม่ซื้อแล้วคุณผู้ชมไม่ซื้อ free spin แล้วจริงๆแล้วนะแค่นี้มุกว่าดีแล้วดีมากๆแล้ว อ่ะแล้วยังมีต่อยังได้10ต่อไปต่อเลยตอนนี้ โอ้โหเรียบร้อย มุกว่าเกมนี้เอาไว้เป็นประมาณนี้ดีกว่านะคุณผู้ชมถ้าใครอยากร่วมสนุกก็คลิกลิงก์ด้านล่างไปร่วมสนุกกันได้เนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคุณผู้ชมพบกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย